สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะคลำแบบเน้นๆหยิบมาวิเคราะห์แบบจัดเต็มนะครับ1คู่ครับวันนี้มองไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตี 2:15 นาทีครับอันดับ3เชลซีครับวันนี้จะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับพบกับบ๊วยอย่างนอริชซิตี้นะครับเชลซี5นัดล่าสุดชนะ3แพ้2ส่วนนอริชที่แพ้ติดกันมา 5-6 นัดแล้วนะนัดแรกครับที่แคโรโรดนอริชก็แพ้เชลซีมา2-3นะเชลซีครับวันนี้ใช้เคิร์ตซูมาจอร์จินโญ่ทามี่อับราฮัมนะครับส่วนนอริชตกชั้นไปแล้ววันนี้อาจจะเป็นโอกาสของตัวสำรองบ้างแต่ตัวหลักน่าจะเล่นกันครบครับเบนก็อดฟรีอเล็กซานเดอร์เทเทและติมูปุกกิ คู่ที่เชลซีเล่นที่เดอะบริดจ์บังคับชนะ2สกอร์แฟนๆจะเฮได้ครึ่งมุมปาก อยากยิ้มกว้างต้อง3สกอร์ขึ้นไปซึ่งดูแล้วนอริชไม่เอาแล้วครับตกชั้นแล้วไปเริ่มกันใหม่ในซีซั่นหน้าที่แชมเปี้ยนชิพแล้ววันนี้ดูแล้วเชลซีแรงกระตุ้นดีกว่าเพราะเมื่อคืนนี้ยูไนเต็ดทำได้แค่เสมอเพราะนั้นวันนี้เป็นโอกาสสำคัญที่เชลซีจะหนียูไนเต็ดออกไปอีกดูแล้ว2ประตูน่าจะพอยิงทะลุได้วันนี้มองไปที่สิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับและนี่คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชลซีฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มไลน์ที่อยู่หน้าจอแอดไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ